สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์เตือนใจสิริพหานกุล วันนี้จะมาเสนอ ข้อเสนอโครงการเบื้องต้น Project Brief ปี 2565 หัวข้อการพัฒนาฟาร์มโคนมของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมผาอินแปลงด้วยวทน สู่การรับรองมาตรฐานฟาร์ม GAP ภายใต้แพลตฟอร์มเพิ่มศักยภาพ ธุรกิจชุมชน ห่วงโซ่คุณค่า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ NE04 นวัตกรรมเพื่อเกษตรปลอดภัยครบวงจรพืชและสัตว์ ปีการศึกษา 2562 กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีประกาศ หลักเกณฑ์เงื่อนไขการเข้าโครงการ อาหารเสริมนมโรงเรียนว่า นมโรงเรียนนั้น ต้องมาจากน้ำนมที่ผ่านศูนย์รวบรวมนมและโรงงานแปรรูปนมที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน GMP และน้ำนมที่ใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิตนมโรงเรียนนั้นต้องเป็นน้ำนมที่มาจากฟาร์มที่ได้รับการรับรองมาตรฐานฟาร์ม GAP จาก กรมปศุสัตว์ โดยน้ำนมนั้นจะมีคุณภาพเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน นอกจากนี้กรมปศุสัตว์ยังมีแผนปฏิบัติการด้านโคนมและผลิตภัณฑ์นม ในระยะที่ 1 กรมปศุสัตว์ตั้งเป้าหมายไว้ว่าในประเทศไทยจะต้องได้รับการรับรองมาตรฐานฟาร์ม GAP 100% ในปี 2565 ประเด็นปัญหาของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงโคนมผาอินแปลง คือการจัดการฟาร์มและคุณภาพน้ำนมดิบไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานฟาร์ม GAP ดังนั้นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคนมผาอินแปลงจึงต้องการความรู้ด้านการจัดการฟาร์มและคุณภาพน้ำนมดิบให้เป็นไปตามมาตรฐานฟาร์ม GAP โครงการนี้จะมีการดำเนินการทั้งหมด 3 ขั้นตอนคือกิจกรรมต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำโดยกิจกรรมต้นน้ำ ประกอบไปด้วยกิจกรรมที่ 1 ผู้เสนอโครงการทำการประชุมชี้แจงหลักการและวัตถุประสงค์การดำเนินการแก่ผู้เข้าร่วมโครงการได้แก่ ผู้เลี้ยงโคนมและ โรงงานผู้ผลิตนมโรงเรียนตลอดจนการระดมความคิดเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินโครงการร่วมกันส่วนกิจกรรมต้นน้ำกิจกรรมที่ 2 คือการค้นคว้าและเก็บข้อมูลการจัดการฟาร์มโดยใช้แบบสอบถามร่วมกับการสัมภาษณ์จากเจ้าของฟาร์มและผู้ปฏิบัติการในฟาร์มร่วมกับการสังเกตการบันทึกผล สภาพข้อมูลการจัดการฟาร์มเพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมกลางน้ำข้อที่ 1 คือการจัดทำคู่มือและฝึกอบรม มาตรฐานฟาร์ม GAP ส่วนกิจกรรมที่ 2 คือการศึกษา ดูงานด้านการดำเนินการ จัดการฟาร์มตามมาตรฐานฟาร์ม GAP ส่วนกิจกรรมข้อที่ 3 คือผู้เข้าร่วมโครงการนำความรู้จากกิจกรรมที่ 1 และกิจกรรมที่ 2 ไปดำเนินการปรับปรุงการจัดการฟาร์มโคนม ตามมาตรฐานฟาร์ม GAP ส่วนกิจกรรมปลายน้ำคือ 1. ติดตามผลการจัดการฟาร์มตามมาตรฐานฟาร์ม GAP 2. ประชุมประเมินความพร้อมของฟาร์มก่อนเข้ารับ ขอการรับรองมาตรฐานฟาร์ม GAP และกิจกรรมที่ 3 ฟาร์มโคนมขอรับรองมาตรฐานฟาร์ม GAP ส่วนกิจกรรมสุดท้ายคือกิจกรรมที่ 4 ผู้เสนอโครงการจะทำการรายงานผลเมื่อเสร็จสิ้นโครงการนะคะ ผลผลิตจากการดำเนินโครงการคือ 1. ฟาร์มโคนมจำนวน 10 ฟาร์มที่เข้าร่วมโครงการ ได้รับความรู้ในด้านการจัดการฟาร์มตามมาตรฐานฟาร์ม GAP ส่วนผลผลิตที่ 2 ฟาร์มโคนมที่เข้าร่วมโครงการอย่างน้อย40%มีความพร้อมในการขอรับรองมาตรฐานฟาร์ม GAP ส่วนผลลัพธ์จากการดำเนินโครงการข้อที่ 1 คือฟาร์มโคนมที่เข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่า60%นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในด้านการจัดการฟาร์มตามมาตรฐานฟาร์ม GAP ส่วนผลลัพธ์ข้อที่ 2 คือฟาร์มที่เข้าร่วมโครงการนั้นมีความพึงพอใจในการเข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่า80%ผลลัพธ์ข้อที่ 3 คือ อย่างน้อย50%ของฟาร์มโคนมที่ขอรับการรับรองมาตรฐาน GAP ได้รับการรับรองมาตรฐานฟาร์ม GAP ส่วนผลกระทบจากการดำเนินโครงการ เราจะแบ่งผลกระทบจากการดำเนินโครงการเป็น 3 ด้านคือ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม และด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจคือ ฟาร์มโคนมที่เข้าร่วมโครงการ และได้รับมาตรฐานการรับรองฟาร์มมาตรฐานฟาร์ม GAP นั้น สามารถจะจำหน่ายน้ำนมดิบในราคาที่สูงขึ้นอย่างน้อยลิตรละ 20 สตางค์ ส่วนผลกระทบทางด้านสังคม โรงงานแปรรูปนมมีวัตถุดิบที่มีคุณภาพคือน้ำนมจากฟาร์มที่ได้รับการรับรองมาตรฐานฟาร์ม GAP มาผลิตนมโรงเรียนทำให้นักเรียนได้รับนมที่มีคุณภาพดี ส่วนผลกระทบด้านสุดท้ายคือด้านสิ่งแวดล้อม ฟาร์มโคนมที่เข้าร่วมโครงการนั้นมีการจัดการฟาร์มที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขอบคุณค่ะ